คุณมีสามีไว้ทำไม ทำไมไม่ปรึกษาเขา สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ มีเรื่องนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ คือน้องท่านนี้ เขา รู้สึกว่า น้อยใจ นะคะ รู้สึกเป็นทุกข์มาก เพราะว่า เธอเจอกับคนที่ทั้งเป็นญาติทั้งเพื่อนนะคะ จะบอกว่าเธอทำอะไรก็ดูไร้สาระ คิดอะไรก็ไร้สาระอย่างเงี้ยนะคะทำให้เธอเกิดความทุกข์ในใจนะคะ เธอก็เลยเข้ามา อยากจะปรึกษาเหมือนมาระบายนะคะ ว่าจะจัดการกับความรู้สึกแบบนี้ยังไงนะคะ เรื่องของเธอก็มีอยู่ว่าคือตอนเนี้ย เธออยู่ต่างประเทศนะคะ เธอ ต้องการที่จะเรียนนู่นเรียนนี่นะคะ ต่อยอดทำนู่นทำนี่ แล้วก็ เธอก็มีญาติคนหนึ่งที่สามารถ เล่าปรับทุกข์สารทุกข์สุขดิบ ให้ฟังนะคะ ได้ตลอดเวลา แล้วทีนี้ทุกครั้งที่มีอะไรคือเวลาในต่างประเทศกับใน เมืองไทยเวลาเขาก็จะต่างกันเนาะแตกต่างกันดังนั้น เธอก็จะฝากข้อความทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ญาติของเธอก็จะตื่นประมาณ เช้าๆนะคะ คือตามบ้านนอกอะเนาะก็จะตื่นช่วงเช้า หลังจากนั้นก็คือเขาถึงจะมาอ่าน แล้วก็จะตื่นคุยมากันมาคือคุยกันปกติ นะคะ แล้วทีนี้ มีครั้งหนึ่งเธอ ก็ปรึกษาว่าเฮ้ยอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมดีนะ คือเหมือนจะปรึกษานะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษามา ทีนี้ ก็เลยเกิดเขาก็เลยเกิดเหวี่ยงวีนใส่เธอนะคะหงุดหงิดใส่ แล้วก็บอกว่าไร้สาระเฮ้ยเวลานี้มันฉันจะต้องทำนู่นทำนี่นะเว้ยฉันมีหน้าที่ที่จะต้องทำจะหาข้าวหาน้ำ ทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านแล้วก็ฉันก็จะต้องไปทำงานทำไมฉันต้องมาแบกรับความรู้สึกเรื่องราวของแกไร้สาระเลอะเทอะเพ้อเจ้อ นะคะ ก็คือความฝันของเธอเหมือนพอเจอแบบนี้เข้าเหมือน เขาดับฝันเลยนะคะ ก็เลยรู้สึก หน่อย รู้สึกเฮ้ยอะไรอ่ะเราก็อยากปรึกษาทำไม ถึงจะว่าเราไร้สาระ ไม่มีความอดทนเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอไร้ความสามารถนะคะ คือทำอะไรก็ไม่ดี ดูอะไรก็ไม่ดีจะปรึกษาอะไรก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็ครอบครัวญาติๆของเธอก็ชอบพูดลับหลังในทางลบนะคะ <coughs> ซึ่ง เธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์อย่างนี้ ขอโทษค่ะ <coughs> แล้ว ไอ้คำว่าไร้สาระเนี่ยเพ้อเจ้อ มันก็เลยเป็นอะไรที่ ติดอยู่ในหัวตลอดเวลาจะทำอะไรก็มันจะ fail ชีวิตเหมือน fail ไปเลยนะคะว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้จริงๆหรอฉันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอฉันทำไมถึงต้องแบบนี้ทำไมฉันไม่เข้มแข็งทำไมฉันไม่อดทนทำไมฉัน ไม่มีความพยายามทำไมฉันทำอะไรไม่เคยสำเร็จอย่างนั้นจริงๆหรอเหมือนที่เขาบอกเหรอนะคะ น้องก็เลย เป็นกังวลและหน่อยมากนะคะดังนั้นน้องก็เลยมาปรับทุกข์ เอาความคิดของป้าแก้วก่อนนะคะ คือ บางครั้ง คนเราเอามองในมุมญาติก่อนนะคะ บางครั้งเหมือน มีอะไรก็เล่ามีอะไรก็พูดมีอะไรก็คุยเพราะว่าน้องอาจจะเหงาก็ได้นะคะ แต่ว่าคือญาติเขารับฟังบ่อยๆเรื่อยๆทุกๆครั้งบางที วันที่น้องไปปรึกษาเนี่ยเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีอยู่ก็ได้ นะคะก็เลยโดนแบบนี้ ตอบกลับมา ในการที่เราไปพูดคุยอะไรกับใคร มันจะต้องมีระยะห่างบ้างไม่ใช่คุยตะบี้ตะบันเล่าตะบี้ตะบัน ระบายตะบี้ตะวันตะบันได้ทุกวี่ทุกวันนะคะ อ่ะดังนั้นก็หันกลับมาทางน้องน้องก็อยู่ต่างประเทศก็อาจจะเหงา ไม่มีเพื่อนคุยนะคะก็คิดว่า ญาติท่านนี้เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือเป็น อะไรที่ เรามีอะไรเราคุยด้วยแล้วเราสบายใจดังนั้นน้องก็เลยไปปรึกษาไปพูดไปคุยนะคะคือก็เลยกลายเป็นมองต่างมุม แล้วทีนี้ ต้องให้น้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะคะคือไม่ต้องจับเอาทุกคำพูดทุกประเด็นของทุกคนนะคะ มาใส่หัวตัวเองมาให้ตัวเองทุกข์นะคะ ตัวเองมาอยู่ไกลขนาดนี้แล้ว ทำอะไรทำด้วยตัวเองนะคะทุกวันนี้ <coughs> เรามีอินเทอร์เน็ตนะเราสามารถ search ใน Google เลยแล้วเราเป็น คนที่รู้ดีที่สุดว่า เราต้องการทำอะไร เราทำแบบไหนเรามีความสุขเราถนัดแนวไหน เราชอบแบบไหนเราต้องการแบบไหนนะคะดังนั้นไม่ต้องไปปรึกษาใครหรอกนะคะ search หาตามอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็ เราก็จะได้ เลือกในหลายๆ choice นะคะจะทำให้หนุนจะเรียนไหนนี่เพราะว่า ปรึกษาคนไทยที่อยู่เมืองไทยเขาก็ไม่รู้ว่าความเป็นอยู่ของต่างประเทศของบ้านเรานี่ของประเทศที่น้องอยู่เป็นยังไงอะไรอย่างไรนะคะ เอาละค่ะทีนี้ก็มาอ่านตามคอมเมนต์ต่างๆที่เขาเข้ามาคอมเมนต์นะคะเขาก็บอกว่า <coughs> ก่อนอื่นคือ เจ้าของโพสต์จะต้องรักตัวเองให้มากๆคิดเสมอว่าเรามาอยู่ตรงนี้อยู่ที่เนี่ย <coughs> อยู่เพื่ออะไร ทำในสิ่งที่เราอยากทำโดยที่ไม่เดือดร้อนใครไม่ต้องเอา บริบทใครมาทำลายความรู้สึกของตัวเองบาง การกระทำและคำพูดของคนอื่นเขาไม่เข้าใจ เราก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจนะคะอะไรที่เป็นเรื่องลบเป็นเรื่องเนกาทีฟกับชีวิตเราก็มองข้ามๆไปนะคะ บางทีทัศนคติคนเราก็ไม่เหมือนกัน อย่าบั่นทอนความรู้สึกของตัวเองด้วยคำพูดของคนอื่นทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและทำให้ดีที่สุดเต็มความสามารถของเรานะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำรักตัวเองเยอะๆอยู่ที่นี่ต้องเข้มแข็งทั้งหัวใจทั้งร่างกายและจิตใจนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวเองบอกตัวเองอย่ายอมแพ้อย่าหวั่นไหว เพิ่มพลังบวก นะคะให้กับตัวเองนะคะ ความคิดต่อไปก็คือเราต้องพยายามอยู่ห่างๆคนที่คิดลบ พูดให้เราเสียใจน้อยใจบางทีญาติก็คือญาตินะคะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนมารักเราได้ไม่จำเป็นที่เราจะต้องติดต่อใครมากมายหรือ อะไรไม่ต้องระบายความรู้สึก ลบๆของเราให้ใครฟังนะคะ อีกคนหนึ่งก็เราอยู่กับครอบครัวที่ลำเอียงและความไม่ยุติธรรมความไม่เข้าใจเรา เราต้อง กลับมาคิดใหม่ เราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลเราเป็นแค่ดาวน้อยๆดวงหนึ่งนะคะเราจะเอาตัวเองไปเป็นที่ตั้งแล้วให้ทุกคนมาสนใจเรามันไม่ใช่นะคะ ทุกวันนี้เราไม่เคยคุยกับญาติเลยคุยกับแม่กับน้องสาวโชคดีที่มีสองคนนี้ที่เข้าใจเราตลอด ญาติหรือเพื่อนคือคนอื่นเวลาเดือดร้อนอะไรลงมือทำด้วยตัวเองหาทางออกด้วยตัวเองแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ ความคิดเห็นต่อไปก็คือรู้แบบนี้ก็ไม่ต้องคุยกับเขาสิ ปรึกษาสามีหรือศึกษาเอาตาม Google ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ แล้ว ไม่ต้องไปใส่ใจกับคำพูดของผู้คนมากมายนักทำตามแผนที่เราวางไว้ไม่ต้องไปถามใครใครนินทาอะไรเราก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้อง คือใครมาเล่าให้ฟังว่าคนนั้นนินทาเราคนนี้นินทาเราบอกเขาไปเลยนะว่า ไม่ต้องมาเล่าให้ฟังหรอกใครจะนินทาเขาปล่อยให้เขานินทาไปถ้าเขามีความสุขนะคะ ก็ถือว่าทำบุญทำทานถ้าเขามีความสุขอย่างนั้นนะคะถ้าทำให้การนินทาเราแล้วชีวิตเขาดีขึ้นก็ปล่อยให้เขานินทาไปเนาะ เอาละค่ะ ความคิดเห็นต่อไปก็คือก่อนจะลงมือทำอะไรหรืออยากจะทำอะไรสิ่งแรกคือต้องศึกษาค้นคว้าในตัวเองก่อนทุกที่ มีตามเพจตาม YouTube ตาม Google นะคะอะไรอีกมากมายที่ให้ความรู้เราหลากหลาย ก่อนที่เราจะไปปรึกษาไป คุยกับคนอื่น นะคะ บางคนเขาก็ไม่มีเวลาอะไรมากมายที่จะมานั่งฟังเพลงอะไรของมานั่งฟังเรามากมายนะคะ ชีวิตและอนาคตเราตัดสินได้ด้วยตัวเราเองนะคะ คุณมีสามีไว้ทำไมทำไมไม่ปรึกษาเขา <coughs> เขาเป็นเจ้าของประเทศเขารู้ดีว่า จะแนะนำอะไรได้ตรงเป้าที่สุดนะคะ ความคิดเห็นต่อไปก็คือคนที่เรารักคือคนที่คอยดับฝันเราเสมอเพราะคนเหล่านั้น เขาจะคิดแทนเราหลายครั้งที่เราจะเห็นพ่อแม่ห้ามลูกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในหลายๆอย่างเช่น ลาออกจากงานมาขายของเขาก็จะมองว่าเฮ้ยไร้สาระ นั่นเป็นเพราะว่าเขาเอาประสบการณ์ของเขามาเป็นตัวตัดสินเรา แต่ก็ด้วยความหวังดีนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการนะคะรู้สึกได้ว่าเจ้าของกระทู้รู้สึกอึดอัดเพราะถูก control หลายๆอย่างในชีวิตใช่ไหมคะ เอาแบบนี้ไหมเริ่มสร้างความรู้สึกดีๆให้ตัวเองก่อนเช่น ออกไปทานข้าวไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะโดยไม่ต้องขออนุญาตใครจะออกไปดูหนังไปทำอะไร ลองเริ่มต้นทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ พอเราสามารถทำอะไรด้วยตัวเองเราจะภูมิใจตัวเรานะคะความรู้สึกบูลลี่หรืออะไรความรู้สึกไม่ดีที่ถาโถมเข้ามา เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นเราจะภูมิใจตัวเราเองขึ้นที่เฮ้ยฉันก็ทำได้ด้วยเว้ยนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าลองให้คิดใหม่นะคะเลิกสนใจคำพูดลับหลังมันไม่มีคุณค่าในการใช้ชีวิตใดๆเลยแล้วคิดว่าการที่เรามีครอบครัวของเราเอง ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลแสนไกลมาใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ย ถ้าเป็นคนไร้สาระคงทำไม่ได้นะคะมาถึงขนาดนี้แล้วจงภูมิใจตัวเองเหอะเพราะเรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเราเองนะคะแล้ว กลับมาดูค่ะว่าเราอยากทำอะไรเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ ก็ลงมือทำทันทีนะคะความสร้างความสำเร็จให้ตัวเองทุกๆวัน ชื่นชมตัวเองภูมิใจตัวเองแล้ว สนิมที่มันเกาะอยู่ในใจนะคะมันจะค่อยๆกระเทาะออกกระเทาะออกนะคะด้วยความภูมิใจของตัวเราเองนี่แหละแล้วอย่าคอย สะสมหาสนิมนะคะเข้ามา ในใจตัวเองอีกนะคะหรือถ้าเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเราคิดว่าเฮ้ยฉันดาวมาก ลองปรึกษาสามีแล้วให้สามีพาไปปรึกษา คุณหมอนะคะเราไม่ได้บ้าค่ะแต่ว่าคือเรากำจัด อะไรในหัวสมองเราออกไม่ได้นะคะเราไม่สามารถจัดการ ระบบความคิดเราได้ ลองไปคุยกับคุณหมอนะคะเขาจะแนะนำสิ่งดีๆให้เราและหาทางออกให้เราได้นะคะหรือ เข้าหากิจกรรมอะไรทำเองนะคะแล้วเราก็จะดีขึ้น อย่าเก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดไม่มีใครเหมือนกันทุกคนจริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบพูดไร้สาระอาจจะเพราะเราทำงานหาเงินมาตั้งแต่เด็กต้องรับผิดชอบหลายอย่างในชีวิตและแบกรับภาระมากมายในครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อยเราเลยมองว่าเฮ้ยไร้สาระว่ะเฮ้ย แต่เราก็ไม่ได้พูดต่อหน้าคนอื่นนะเราพูดต่อหน้าเฉพาะกับคนในครอบครัวที่ทำตัวไร้สาระเท่านั้นคนอื่นที่ไม่สนิทไม่ใช่คนในครอบครัวเราก็แค่ผ่านไปเฉยๆนะคะไร้สาระในความคิดของเราคือโพสต์ไร้สาระไร้แก่นสารคิดเองไม่เป็นหรอวะสร้างภาพจินตนาการเพ้อเจ้อถามชาวโลกไปซะทุกเรื่องไม่ทำการทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งลอยไปลอยมาไปวันๆนะคะขี้น้อยใจ ขี้อิจฉาระแวงหวาดระแวงคนอื่นเออเองโกรธเองโทษตัวเองโทษคนอื่น ที่เจอทุกวัน ก็คือ ชอบถามเอาน้ำร้อนไหมเอาน้ำร้อนไหมนะคะเธอหมายถึงพ่อปู่เธอนะคะ แล้วก็ <coughs> ไส้กรอกไหมสุกหรือยังอะไรแบบเนี้ยคือถามย้ำๆซ้ำๆคือไร้สาระกินข้าวไหมกินข้าวกับอะไรจะกินอะไรจะทำอะไรเฮ้ยจะอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็บอกถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์นะคะเว้นระยะห่าง แล้วก็ความคิดต่อไปก็คือก่อนอื่นคนเราจะมีความรู้สึกจิตตกได้กับทุกคนทุกสภาพแวดล้อมทุกที่ นะคะบางครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของคนในครอบครัวของคนในรอบข้าง ญาติเพื่อนสามีและคนอื่นๆอย่าเอามาใส่ใจคิดสิคิดซะ หน่อยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ลืมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่าเก็บเอาคำพูดพวกนั้นเข้ามาใส่ใจของตัวเองนะคะ อีกคำ การให้กำลังใจอีกอันหนึ่งก็คือเลิกโทษตัวเองนะคะพักผ่อนวางอารมณ์ลง วันนี้เราอาจจะไม่ได้คำตอบจากใครก็ไม่ได้หมายความว่า <coughs> เราแย่ลงนะคะ เข้าใจว่าเฮ้ยไม่มีใครฟังเราแต่ เชื่อเถอะเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เราเก่งแล้วนะคะ เดินหน้าค่ะ หาความรู้ได้ด้วยตัวเองศึกษาได้ด้วยตัวเองนะคะไม่จำเป็นต้องไป โพสต์ถามคนอื่นนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ มาไกลขนาดนี้แล้วคิดอะไรมากมาย นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะช่วงนี้ ป้าแก้วก็ ไม่ค่อยจะได้โพสต์อะไรมากมายมัน การที่ทำงานก็ยุ่งๆนะคะทำงานกลับมาก็เหนื่อย ถึงวันหยุดก็เหนื่อยอยากจะพักเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสนะคะที่ทำงานก็เลยจะเป็นยุ่งๆหน่อยก็งานก็จะหนักขึ้น นะคะแต่ยังไงก็ยังคิดถึงทุกท่านอยู่เลิฟๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ